โอ้โห แต่งตัวหล่อขนาดนี้ จะไปไส
ปาก อย่าปาก บ่ทันได้ตื่น อย่าปาก สงสารบ่ทันได้ตื่น เห็นบ่ เมื่อคืนที่เฮาฉลอง เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวป๊าสิพาไปขึ้นเงิน เอาอยู่บ่ อยากได้อิหยังเดี๋ยวป๊าสิซื้อให้ เดี๋ยวป๊าสิพาลอยไปขึ้นเงิน โอเคบ่ อย่าปากดังนะ เดี๋ยวเพิ่นสิตื่น มาสิตื่น ไปไป ห้ามเสียงดัง ไปพาไป โอ้ย ประตูคือเปิดยากเลย ตื่นก่อนซะเนาะ ประตูคือเสียงดังเลย ปิดประตู ปิดประตู ลืมกุญแจรถ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อน โอ้ยเนาะ ตื่นก่อนซะเนาะ ยังย้านตื่นอยู่ ลืมกุญแจรถ ลืมกุญแจรถ เดี๋ยว เดี๋ยว ห้ามเสียงดังนะ ถ่าอยู่นี่ ถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อน ไหนมาแล้ว ไป เร็ว มันจะตื่นก่อน เข้ามา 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 เสร็จเฮาแล้วมื้อนี้ หวานจ้อย ไป นี่ละ ไปก่อน